สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีของอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เป็นอาหารว่างค่ะเพื่อนๆค่ะ มันฝรั่งสอดไส้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับที่จะทำมันฝรั่งสอดไส้ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อาหารว่างแสนอร่อย หรือจะเป็นอาหารเช้ากินกรุบกริบก็ได้ค่ะ ก็มีนะคะ อ่า หมูเนื้อแดงนะคะ สามร้อยกรัมค่ะ มันฝรั่งพี่การต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ อ่า ถ้าเราทำน้อยก็ทอนสูตรได้เลยค่ะ หอมใหญ่นะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ สับๆนิดนึง อ่า หนึ่งลูกนะคะ อ่า ซอสพริก สองช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็แถมด้วยไข่ไก่ สองฟองนะคะ ก็มี แล้วก็ผงขนมปังลืมนะคะ อ่า สองประมาณสองถ้วยนะคะ เดี๋ยวว่าเราเอาไว้คลุก ตอนที่เราจะทอดนะคะ เพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ต่อขั้นตอนนี้เราก็ผัดหมูก่อนค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ลงไปผัดให้สุกหอมนะคะ เดี๋ยวพอสุกหอมได้ที่เราก็ใส่หมูลงไปผัดได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องผัดหมูให้เขาแห้งก่อน แล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ซอสพริกนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เมื่อเราใส่ซอสพริกลงไปแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยซอสมะเขือเทศของเราค่ะ เริ่มความหอมของเราก็เริ่มมาแล้ว ใส่เลยค่ะ ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่น แถมด้วยพริกไทยด้วยนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดนะคะ ให้เขาแห้งและสุกได้ที่นะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะห่อไม่ได้ ส่วนมันบดนะคะ เราก็จัดการบดให้ละเอียดค่ะ ก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เราต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยห่อนะคะ เมื่อเรนทุกอย่างเย็นเรียบร้อยมันก็บดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จัดการปั้นเลยค่ะ อืม เอามา เอามันมานะคะ พอประมาณนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยลูกเล็กลูกใหญ่ก็จัดเลยค่ะ อ่า พี่การจะทำให้ดูสาธิตให้ดูหนึ่งลูกนะคะ แล้วเราก็ทำแบนๆนะคะ อ่า เหมือนเราทำขนมต้มนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาหมูสับของเราที่เราทำปรุงไว้เมื่อครู่นะคะ อ่า ใส่ลงไปค่ะ แต่เราต้องทำให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวจะร้อนมือ เมื่อเราใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็หยิบมันนะคะ อ่า อีกสักหยิบมือนึง แล้วเราก็มาโปะไปบน เอ่อ มันที่เราใส่หมูสับไว้นะคะ แล้วเราก็จัดการปั้นเลยค่ะ เวลาเราปั้นเนี่ย เราก็ เอ่อ ค่อยๆถนอมนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน มันเขาสุกแล้วเขาก็จะเหลว เราก็จะทำเป็นวงรีๆนะคะเพื่อนๆ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปชุบไข่ค่ะ พอชุบไข่เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็คลุกด้วยผงขนมปังค่ะเพื่อนๆ จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า เป็นการทำให้ดูหนึ่งลูก อ่า เสร็จสับเรียบร้อยเราก็เอาลงทอดเลยค่ะ ใส่น้ำมันพอร้อนนะคะ ใช้น้ำ ใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ค่อยหย่อนลงไป อ่า พี่การกลัวโดนมือ เอาตะหลิวนี่แหละ ค่อยๆหย่อนนะคะ อันนี้นะคะ เราจะใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ ทุกอย่าง เอ่อ ที่เราทำเนี่ยได้สุกหมดแล้ว เพียงแต่ว่าเราทอดผงขนมปังเนี่ยให้เขาสุกเหลืองน่าทานแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใช้เวลาทอดไม่นาน พอว่ามัน เอ่อ ฝรั่งของเราเหลืองก็เป็นอันสุกเรียบร้อยพร้อมทานได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมาย เป็น เป็น เอ่อ เครื่องปรุงก็อยู่ในครัวบ้านเรานี่แหละค่ะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก อืม ง่ายๆ พริกไทยบ้านเราก็มีอยู่แล้วเนาะ อืม ทำให้เด็กๆทานนะคะ ไส้นี่เราจะใช้เป็น เอ่อ เนื้อไก่ก็ได้นะคะเพื่อนๆ จะทานคู่กับซอสมะเขือเทศก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เหลืองอร่าม เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็ที่ตักตักนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็มาใส่จาน แล้วเดี๋ยวพี่จัดการก็จะตัดให้ดูหนึ่งลูกนะคะ ลูกโตๆ เราใส่ไปเลยตกแต่งด้วยผักผัก เพิ่มสีสันสักหน่อย โอ้ พูดผิดพูดถูกแล้วเนี่ย น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ลูกเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ยพี่การปั้นเนี่ย ว้าว เดี๋ยวพี่การจะหั่นให้ดูนะคะ สอดไส้หมูสับ อืม เห็นไหมคะ ว้าว เป็นของทานเล่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ยามว่าง หรือจะเป็นอาหารเช้าก็ได้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ มันฝรั่งสอดไส้ของพี่การ น่าทานไหมคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ